สวัสดีครับ กลับมาพบกับปัญญาสบายเอ็กเพรสนะครับ วันนี้ทางเราได้รับโจทย์ใหม่จากลูกค้าที่ไว้วางใจให้เรานะครับแพ็คสินค้าประเภทอะไหล่รถยนต์นะครับ เราต้องบอกกันก่อนนะครับว่าสินค้าที่เราจะแพ็คเนี่ยฮะทางเราได้ประเมินราคาแจ้งลูกค้าไปคร่าวๆแล้วนะครับ ลูกค้าตกลงโอเค ทางเราจะ เริ่มทำการแพ็คกันเลยนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปดูวิธีการแพ็คแล้วก็ขั้นตอนการห่อ พัสดุที่เป็นประเภทอะไหล่รถยนต์กันเลยนะครับ ไปครับ
Wow!
เป็นยังไงบ้างครับกับพัสดุที่พี่แสงได้ทำการแพ็คให้กับคุณลูกค้าไปนะครับ หน้าตาออกมาพร้อมจะส่งให้คุณลูกค้าถึงบ้านแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หากลูกค้าท่านใดต้องการใช้บริการสบายเอ็กเพรสนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางไลน์ได้ หรือสามารถนำพัสดุเข้ามาส่งที่หน้าร้านของเราได้นะครับ แต่หากลูกค้าไม่สะดวกนะครับ ทางเรามีบริการเข้ารับนะครับ เราจะมีค่าบริการนะครับ ตามระยะทางของคุณลูกค้าสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจสบายเอ็กเพรสนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ